Wealth Digest เรื่องเงินย่อยง่าย
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของหมูแพงเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกันไม่น้อย หลายคนที่ไปจ่ายตลาดเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยจะทราบราคากันดีนะครับ อาจจะมีอาการตกใจขึ้นมาบ้าง เนื่องจากราคาหมูในปัจจุบันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก อย่างเช่นหมูสามชั้นตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท สันในเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท ราคาปรับขึ้นมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาปีก่อนนะครับพอเห็นเนื้อหมูแพงแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยลองไปดูเนื้อสัตว์อื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการบริโภค ตามที่ผู้ใหญ่บางท่านเคยแนะนำผมมานะครับ ว่าอะไรแพงก็ไปกินอีกอย่างหนึ่งสิ แต่พอผมไปเห็นราคาเนื้อไก่เอ่ย ไข่เอ่ย ปลาเอ่ย หรือว่าเป็ดเนี่ย ปรากฏว่าราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ก็เลยเริ่มสงสัยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่หลายคนจะคิดเลยเถิดไปไกลเรื่องต้นตอที่ทำให้ราคาหมูแพงเนี่ย ผมขออนุญาตเฉลยให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ สาเหตุสำคัญของหมูแพงในปัจจุบันเลยเนี่ย ก็คือเรื่องโรคระบาดที่ชื่ออหิวาแอฟริกาในหมู หรือชื่อย่อที่ได้ยินบ่อยๆตามข่าวที่เขาเรียกกันว่า เอ เอฟ เอส ซึ่งภาครัฐเพิ่งออกมายอมรับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้หมู กว่าครึ่งประเทศต้องตายลงเพราะถ้าหมูติดเชื้อ เอ เอฟ เอส แล้วเนี่ย โอกาสที่หมูจะตายนั่นคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาโรค เอ เอฟ เอส ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่สองที่ทำให้หมูแพงเนี่ย แล้วก็เนื้อสัตว์อื่นๆแพงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อไข่ เนื้อเป็ด แพงเนี่ยนะครับ ก็คือต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนค่าอาหารสัตว์ที่ปรับตัวสูงขึ้นตามราคาสินค้าเกษตร เช่นข้าวโพด หรือกากถั่วเหลือง รวมทั้งค่าขนส่งที่แพงขึ้นตามราคาน้ำมันโลก ส่วนสาเหตุที่สามครับ คือจำนวนผู้เลี้ยงหมูลดน้อยลง โดยเกิดจากในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนักเลยเนี่ย ทำให้ภาครัฐเขาต้องประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ ร้านอาหารจำนวนมากไม่สามารถขายอาหารได้มากเท่ากับช่วงเวลาปกติ ดังนั้นความต้องการเนื้อหมูจึงน้อยลง ส่งผลให้เกษตรกรรายย่อยต้องแบกรับต้นทุนและขาดทุนสะสม จนทำให้ต้องเลิกกิจการกันไปครับ ส่วนสาเหตุที่สี่ เมื่อภาครัฐประกาศคลายล็อกดาวน์ เศรษฐกิจเริ่มค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ความต้องการบริโภคก็เพิ่มสูงขึ้นตาม แต่จำนวนหมูในปัจจุบันที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการเนี่ยครับ ก็เลยส่งผลให้ราคาเนื้อหมูปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งสินค้าทดแทนอย่างเนื้อไก่เนื้อเป็ดหรือว่าไข่นะครับ ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วกระทบอะไรบ้างล่ะ แน่นอนครับ ราคาวัตถุดิบเหล่านี้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะหมูที่ราคาปรับขึ้น สามสิบ บถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยรายงานแบบนี้ครับว่าปัญหาหมูแพงจะกระทบผู้ค้าเนื้อหมูรายย่อยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน รายทั่วประเทศ ที่ต้องแบกรับต้นทุนเนื้อหมูหน้าฟาร์ม ค่าขนส่งที่แพงขึ้น รวมทั้งไม่สามารถแข่งขันด้านราคากับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้ จนอาจทำให้ต้องปิดกิจการ นอกจากนี้ครับยังกระทบกับร้านอาหารที่เพิ่งฟื้นตัวจากการคลายล็อกดาวน์ กลับต้องเผชิญกับปัญหาใหม่ที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น ซึ่งหลายร้านก็มีการปรับขึ้นราคาแล้ว แต่อาจปรับขึ้นไม่ได้มากนักนะครับ เนื่องจากธุรกิจร้านอาหารมีการแข่งขันด้านราคาค่อนข้างสูง ส่วนทางฝั่งผู้บริโภคก็จะได้รับผลกระทบจากค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นสูงถึง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับใครที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงหมู ผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหาร หรือแม้แต่ประชาชนผู้บริโภค ที่ประสบปัญหากับเรื่องหมูที่ไม่หมูอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าเพิ่งวิตกกังวลไป ทางภาครัฐก็ได้มีการออกมาตรการในการแก้ไขปัญหาแล้วมาทั้งหมด สาม ระยะด้วยกัน ระยะแรกมาตรการเร่งด่วน ก็ได้มีการห้ามส่งออกหมูมีชีวิต เพื่อเพิ่มปริมาณหมูภายในประเทศ มีการงดเว้นการเก็บภาษีค่าอาหารสัตว์ เพื่อลดต้นทุนการเลี้ยง รวมถึงมีการจัดโครงการหมูธงฟ้าราคาถูก นอกจากเนื้อหมูแล้วนะครับ ยังมีการเบรกการขึ้นราคาเนื้อไก่ออกไปอีก หก เดือน รวมทั้งขอความร่วมมือตรึงราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนมาตรการระยะสั้นนะครับ ก็จะมีการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อทดแทนการนำเข้า ส่งเสริมให้มีการเพิ่มการผลิตแม่หมู รวมทั้งมีการสนับสนุนให้มีการศึกษาวิจัยยาและสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อลดความสูญเสียจากโรคระบาด ส่วนมาตรการระยะยาว ก็จะมีการส่งเสริมให้มีการปรับปรุงฟาร์ม ให้มีระบบการป้องกันโรคและเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม รวมทั้งการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับเกษตรกร เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กลับมาเลี้ยงหมูอีกครั้ง ทั้งนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีมาตรการทางภาครัฐเพิ่มเติม ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร ผู้ค้าร้านอาหาร รวมถึงผู้บริโภคอย่างพวกเรากันอย่างไรบ้าง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับนักลงทุนหลายคนฟังมาถึงตรงนี้ ก็อาจเห็นช่องทางการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มปศุสัตว์กันอยู่บ้างนะครับ ยิ่งพอเห็นว่าหมูน่าจะแพงไปอีกนานเลยเนี่ย ก็อาจคิดว่าหุ้นกลุ่มปศุสัตว์จะได้ประโยชน์กันเต็มๆ แต่เท่าที่ผมไปฟังจากนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ Kasikornbank หุ้นกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นภาครัฐอาจออกมาตรการควบคุมราคาเนื้อสัตว์เพิ่มเติมจากที่เคยประกาศไว้หรือมีโอกาสนำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศมากขึ้นเพื่อกดดันราคาเนื้อสัตว์ในประเทศให้ต่ำลงรวมทั้ง การออกมาตรการอื่นๆจากภาครัฐที่ต้องการเร่งแก้ปัญหาเนื้อสัตว์ราคาแพงก็จะเป็นปัจจัยกดดันราคาหุ้นกลุ่มปศุสัตว์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ดังนั้นหากนักลงทุนเน้นเก็งกำไรในหุ้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยนะครับควรพิจารณาทั้งปัจจัยสนับสนุนที่ดันราคาหุ้นให้ไปต่อและปัจจัยลบที่กระทบกับหุ้นโดยตรงให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะถ้าหากเราพิจารณาข้อมูลไม่รอบด้านแล้วรวมทั้งไม่มีการจัดสรรเงินลงทุนให้เหมาะสมก็มีโอกาสสูญเสียเงินต้นที่มหาศาลได้เช่นกันครับ